แล้วแท้จริงๆความสวยความงามของร่างกายไม่ได้มีประโยชน์ ไม่มีอะไรสวยจริง เจ้าของร่างที่เราเห็นว่าสวยถ้าเธอและท่านผู้นั้น ไม่ขัดสีฉวีวรรณไม่อาบน้ำไม่อาบท่าไม่แต่งกาย ไม่ชำระร่างกายให้ดี ภายในระยะไม่นานท่านผู้นั้น ไม่กี่วัน 7-8 วัน ตัวของท่านเองท่านก็ยังรังเกียจ เพราะมันสกปรก นี่มองเข้าไปทีว่าภายในร่างกายของท่านนี้มีอะไรบ้าง สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นคือหนึ่งอุจจาระของท่าน ปัสสาวะของท่าน ลายของท่าน น้ำมูกของท่านเหงื่อไคลของท่านที่เราเห็นได้ง่าย สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราเข้าใจว่าเป็นของสะอาดหรือว่าของสกปรก เป็นของดีหรือว่าของเลว ข้างในที่เรามองไม่เห็น ก็มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก โดยเฉพาะเลือดเป็นสิ่งที่เราต้องการเพราะเป็นสิ่งบำรุงร่างกายให้งดงาม แต่ถ้าว่าเลือดที่หลั่งไหลออกมาจริงๆเราก็รังเกียจว่าเลือดสกปรก นี่สภาวะความจริงเป็นอย่างนี้ ที่ก็มีความเห็นว่าเวลาจะไปเที่ยวนอกบ้านไม่อยากจะภรรยาและไม่อยากจะเดินคู่กับสามี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะก่อนหน้าที่จะแต่งงานกันเห็นว่าสวยแสนสวย แต่ว่าแต่งงานกันแล้วไม่นานนักกลับเห็นว่าร่างกายของคู่ครองทรุดโทรมลงไป นี่ตัวนี้มันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ แล้วก็น่าจะมาปลงใจว่าโอ๋หนอร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นๆก็ดี ที่เรามานั่งหลงไหลใฝ่ฝันอยู่แบบนี้แต่ความจริงมันหาอะไรดีไม่ได้ที่เรามานั่งหลงไหลใฝ่ฝันอยู่แบบนี้แต่ความจริงมันหาอะไรดีไม่ได้ นอกจากจะไม่ดีแล้วสภาวะความจริงของมันก็มีสภาพหนึ่งไม่เที่ยงไม่มีการทรงตัว เมื่อเราคบหาสมาคมมีการร่วมรักกันเข้ามันก็เพิ่มความทุกข์ ภาระเคยน้อยก็มากขึ้น ในที่สุดก็สลายตัวไป